ว13นคร45เรื่องว10ในเขตบางซื่อ บริการว29เรื่องว10เขตบางซื่อ พร้อม ตองของนคร45ว25พื้นที่เชียงใหม่
ใครวะ
คบ17จากพระนครเปลี่ยน
อะไรเนี่ย
คบ17รับแจ้งจากบ13กรณี
พระเอกก็แจ้งให้บางฟินงงเอง
ดูแลการปฏิบัติของ
ใครนั่งศูนย์อ่ะ
พยาบาลให้ และให้พว
บางฟิน
17เป็นผู้ดูแล พระนคร16 17นคร66เปลี่ยน นคร66เปลี่ยน
งอนแล้ว66งอนแล้ว
พระนครทราบนคร66ว10รพตากสินร้อยตำรวจเอกอภิชาติ
อภิชาติดำดี
ที่สพวในเปลี่ยน
อยากจะเชื่อว่ามัน
16 16หรือ15เนี่ย15หรือ16
เอาเบอร์นี้เลยนะ
16
215
ยางมาทุกเลย
เป็นอะไร กันส้มอ่ะ
ผมตอนนี้ผมอยู่ตะเภาอ่ะ
นะ
รถ
285ใส่ได้เลยอะไรอ่ะ
โชคดีมากนะครับ ยางระเบิดก่อน ถึงร้านปะยาง แค่100 เมตร ขอบคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตกต่ำ มากกว่าใคร กระแส ทันใด เป็นไปได้ ชื่อเสรี
โอ้โหน้องพลังน้องพลัง
อันนี้คือ
พี่น้องเหรออ๋อภูมิพลังใช่ไหม ภูมิพลังนี่พี่ชื่อภูมิ
ดูหน้าผากเหมือนกันไหมคะ
ภูมิพลังภูมิพลัง
หน้าผากมัวเรีย
เขาเกิดมาเขาก็เป็นอย่างนี้
พอสองคนเลยดูดินะ
หน้าผากมัว
เออ ภูมิพลังไหนพี่ภูมิขอดูชัดๆหน่อยลูก นี่ของพี่ภูมินะนี่น้องพลังดูดิ
พลัง
พี่ภูมิพลังนี่ดินะเอ้ย โชคดีนะครับขอให้โชคดีครับ ได้ลายเซ็นบนเสื้อทั้งสองคนเลย นะครับ ให้เขาไปเล่นน้ำเลย ให้เขาเล่นน้ำเลย ให้เขาเล่นน้ำเลยครับผมจะได้คลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง
จัดไปครับ เอาที่สบายใจ
เอาคลิปนี้เลยครับ น้ำสะอาด
ไม่ได้ครับช้างใกล้ครับ
โอ้ยโอ้ย โอเมโอเมลูกโอเม โมเมเลย เดี๋ยวปุ๊บหันมามองกล้องเลยนะ
น้ำฝนครับเป็นน้ำฝน
น้ำฝน
น้ำฝนครับ พอแล้วแม่
เฮ้ยโมเมเก่งมากเลยลูก คนเก่งนะ คนเก่งนะ
เมื่อเช้าอาบน้ำแล้ว แล้วเล่นน้ำเน่าด้วยแม่
เขามีนี่ของเขาด้วยนะเขามีเพจของเขาด้วยนะ
ครับ
เขามีเพจของเขาด้วยนะ
ช่องครับ โมเมอินเฟนสลินครับ
โมเม Elephant สุรินทร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับน้องโมเม Elephant สุรินทร์นะครับ เขาพาคอมมานโดไปเล่นน้ำมา
นี่โอ้ยไม่โอ้ย
เอาเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ตาช้างตัวนี้บ่
ไหนขอดูหน่อยนะครับพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กขอดูหน่อยครับว่าสวยแค่ไหนครับ คนเก่ง ครับ เจอใช่ไหม
ไปเปลี่ยนที่ปั๊มก็ได้
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยดีกว่าเปลี่ยนเลยดีกว่าครับพี่ปุ๊ก เปลี่ยนเดี๋ยวพี่เก่งเหมาให้ใครอยากได้เอา
โอ้ดีหมดจะหมื่นแล้วครับพี่
พี่เก่งให้ผมมาไหน
เมื่อคืนถ้าไปสงสัยที่ตะวันแดงคงได้ไปหลายเชือก
ไม่ได้ วันนะไม่ได้นั่นแน่เลย
คืนเมื่อคืนไม่ได้เอาไปก็เลยไม่ได้สักเชือกฮะ
ผู้หญิงใส่ได้ แต่ผู้ชายใส่ไม่ได้
เรียบร้อยนะไปเสร็จ
มันไม่สวยเท่านี้นะ
โน่นครับ
ตัดขาหน่อย
มา นั่นไงนั่นไง ไปที่น้ำลูกไปที่น้ำ ไปเก็บหมวกพี่
เก็บ
เก็บหมวกเร็ว
เก็บหมวกหน่อยเก็บหมวกหน่อย
โอ้ย
เอาออกมาเก็บข้างนอกพี่
ไม่ได้กลัว แต่ไม่ต้องเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็วนกลับไปหาน้ำเลยโอ้ยไม่น่าปิดเลย
เฮ้ย เดี๋ยวต่อไปผมนะต่อไปผมนะ
เหนื่อยปะ
แสดงว่า
เหนื่อยไหม
นี่ มารู้เรื่องมารู้เรื่องนะเราถามเหนื่อยไหม
ตัวนี้ถือว่าเชื่องสุด
น้องผลไม่เอาบ้าง
บาสระวังนะ
นี่
ปกติขี่ได้แต่ว่า
อันตรายด้วย
มันจะดีดเอา ให้น้องการ์ตูนขี่โชว์ได้ไหม
น้องก็ใส่รัสเซียมา
อันนี้หนูฝากเป็นนางเอกแผลเก่า เพราะว่ามีแผลเป็น
ธรรมดาใช่ไหมส่งสอดมาไม่ไหวแล้ว
อันนี้ออกแดดจะมีแสง
โดด
ย้อนแสง เมื่อกี้มันมืด
จะตีโค้งทำไม
เราปีก
ตายตาย
ได้
เอาใครจะถ่ายรูปแล้ว
รักเลย